สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แม่เจนอยู่ที่ร้านยางนะคะ นี่บริการเขาตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคลิปวิดีโอใหม่ของเพจไม้ม้วนแกลเลอรี่นะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้ ยังไงก็ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แม่เจนอยู่ที่ร้านยางนะคะ ขายยางถูก ร้านต้าแม็กยางค่ะ เห็นไหม อ่า โอเค ถนนก็ ถ้าเรามาจากอำเภอเทิงใช่ไหมคะ เรามากลับรถตรงนี้ แต่ถ้าเรามาจากเชียงคำแล้วก็ผ่านตรงนี้ ก่อนที่จะเข้าบ่อกุ้งค่ะ บ่อกุ้งตรงตรงนี้ร่องคำป้อมทุ่งหันชัยนะคะ ทุกคน ตรงนี้เห็นไหมคะ อ่า แล้วก็มีเบอร์โทร ถ้าใครสนใจก็ มีเบอร์โทรให้ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม สาม สี่ หก เจ็ด ค่ะ วันนี้แม่เจนก็มาเปลี่ยนยางให้อีเท่าของคุณแม่นะคะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ ยางใหม่ก็มี ยางเปอร์เซ็นต์ก็มี เดี๋ยวแม่จะพาไปดูข้างในนะ
มามาเอามา research ทำรอบเจ้า ขายยางถูก อ่ะ นี่สาขาเทิงเด้อเจ้า ต้าแม็กยางค่ะ ฮอลลอเปิ้นมียางอย่างปลาล่ำปลาเหลืออ๋ออีดูอีเฒ่าแม่ ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ค่อยดีก็ใส่ยางเปอร์เซ็นต์ไปก่อนนะ ตีมาก็บ่ยากค่ะ อันนั้นลูกเวียงมานะทุกคนเด้อ อำเภอเทิงก็ตรงดิ่งมาตั้งเจียงคำเนาะมันจะมีติกลับรถอยู่ไปบ่อกุ้งเด้อ ตรงไปตรงไปไปจะเห็นก็ไกลๆมันจะมีติกลับรถเราก็กลับรถยูเทิร์นมาหันป้ายหลวงๆอ่ะอันใหญ่ๆเนี่ยเปิ้นว่าขายยางถูกมีเบอร์โทรตัวเปิ้นเปิดบริการวันจันทร์ถึงวันเสาร์วันอาทิตย์เปิ้นหยุดนะเจ้า จะได้ก็โทรมาสอบถามพอก็ได้โอ้เฮามีอันงบมังอี้เจ้โอเคก็มียางเส้นอันนั้นอันนี้ก็ขอบเต่าใดของแม่เป็นสองศูนย์ห้าทับสี่ห้ายางขอบสิบเจ็ดหายากน้อยแต่ก็มีอยู่ได้ได้สาขานี่เส้นได้สาขามันตาเส้นเปิ้นมีสองสาขาเนอะเปิ้นมีสาขามันตาตัวแล้วก็สาขาเทิงตัวเจ้าดอกบริการของเปิ้นซ่อมช่วงล่างเบรกคลัตช์อะหยังเปลี่ยนน้ำมันคงน้ำมันเครื่องซ่อมนอกสถานที่ด้วยนะสูดอกยางเปอร์เซ็นต์กล่องบะเล่บะเล่นสุก็มาเลือกเอาปุ่นพอแปลงหน้าตั้งปุ่นอ่าไปเซ็กพอเอตนอไปยังจะได้อีนอไปพอไปยื้อกล้วยพอ แม่มานี่หลายรอบแล้วเจ้า เพราะว่าอะหยัง ปอตาเจ้า ปอตาเปิดเต็นท์รถ เดี๋ยววันหลังแม่จะปาไปรีวิว เต็นท์รถ เอ่อ ห้วยละเม็ดยานยนต์ เป็นของปอตาเอง ของคุณพ่อของแม่เจนน่ะ นี่เจ้า ยางเปอร์เซ็นต์เปิ้นก็นัก ยางใหม่เปิ้นก็สู้พอล็อกตาพอเพิ่นนึกบ่ได้ ป้าแม่ดีขายได้เนาะ แต่เฮาช่วงนี้เฮาเศรษฐกิจบ่ค่อยดี ก็ใจอันนี้ไปก่อนนะลูกเนาะ สงสารแต่ น้องอีเฒ่า โอ้ย จะว่าอีเฒ่าเนอะก็ยังอีดูอยู่ ว่าน้องน้อยเอาดีกว่าเนาะ มีน้องน้อยกับน้องใหญ่ นี่สูบริษัทต้าแม็กยางจำกัด มันก็ไปมีเบอร์โทรมีอย่างเรียบร้อย ทำอันก็ลองเข้าในเพจ เฟซบุ๊ก อะไรอย่างก็ได้ เข้าไปต้าแม็กยาง ไปตื้นเวิ้นอยู่หั่นมีเบอร์โทรมีอย่างให้เรียบร้อย ดอกกองไปเลยบ่เล่น ใครได้ไอ้อย่างยางไอ้อย่างก็เข้ามากอยมาเลือกพอกันก็ได้ มีพนักงานบริการมีสั่งบริการอยู่ตึ้งสองสาขาเลยเจ้า แน่น ป้ายใหญ่หลวงหลวงอันป้ายแดงๆนะคะ อย่างถูกเข้ามาเตอะมาถามมากอยพอ ของแม่กำลังนูนบ่นต้อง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 ที่จริงนะเสียงมันดังขนาดแม่ไม่อยากให้ทุกคนได้ยินเสียงตอดตอดตอดอีกอะมันจืดใส่หูเจ้าเนี่ยพอกำลังจี้จี้ เนี่ย เรียบร้อยเลยยังปิ้ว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 ที่จริงเครื่องมือเปิ้นนี่นะจะดังขนาดนักเลยปิ้วปิ้วปิ้วแล้วก็เร็วขนาดพอถึงสามนาทีเจ้าเรียบร้อยแล้ว ขณะที่แม่กำลังพากอยู่ถากพากด้วยก็ยังบ่ตันเลยนะทุกคนจะบ่อีทบ่เนี่ย นี่อ่ะ ฟังเพลงเอามาพอฟังเพลงมันมีอย่างปะล่ำ ก้อยพอไปร้านเปิ้นก็กว้างขวางเนาะโอ้สูหันก็แดงๆนั่นยี่ห้อเม็กซิสแม่ใครได้เอามาใส่รถไงฮะ รถอีเท่าหลวงอีแม่โอ้ยมีดีสโตนโอ้มิชลินมีอย่างหมดทุกอย่างขอได้ยางชนิดไหนครอบจะได้ ก็ลองโทรไปถามตามเบอร์โทรที่ฮื้อไว้เนอะทุกคนเนอะโอ้แม็กอันนี้เป็นของฟอร์ดนะสูเนาะฟอร์ดตึงเปิ้งนั่นน่ะงามเนาะ ที่จริงสาขามันตามีใหญ่กว่านี้แหมมีนักกว่านี้แหมอันนี้สาขาเทิงนะสาขาสองทุกคน โทรไปสอบถามตามเบอร์โทรที่ฮื้อไว้นั่นน่ะ ในเพจ Facebook ค้นหาใน Google คำว่าต้าแม็กยางอีเจ้า หรือว่าตามตีแม่แท็กฮื้อนี่ก็แล้วแต่ ดอกเต็มนี่แอปนี่ จะได้จะเอาอะหยังใครได้อะหยังก็ลองโทรไปถามเปิ้นพอเด้อนี่ตีปัดน้ำฝนก็มีสุ ดอกปอแปงหน้าตั้งไว้นะโอ้พอเปิ้นจะจะจะได้เนาะฮ้อนก็ฮ้อนเนาะ ไปบ่ถึงสามนาทีน่ะคำเดียวอ่ะปิ้วปิ้วปิ้วก็แล้วก็แล้วแล้วเจ้า เนี่ย อันก็อันอันหยังก็เปิ้นห้องสั่งผู้ชำนาญการเปิ้นกำลังทำให้อยู่คำเดียวน่ะ อืมไป อืม อืมเปิงใจเปิ้นขนาดยิ้มนะฮะอ่ายกนิ้วให้เรียบร้อยอ่ารีเสิร์ชของรอบในลูกเนอ อ๋อมาพอกันย่างนิสโตนนั่นก็ทุกคนใครได้ยี่ห้อหยังใครได้ เอ๊ะขอบอะหยังนะ พอตั้งข้างเลยเจ้ามันจะมีวันเดือนปี มันจะมีบอกหมดว่าเฮาใจขอบอะหยังจะได้ ใครได้แม็กใครได้ยางหยังก็โทรไปสอบถามเจ้เปิ่นเจ้เปิ่นใจดีเจ้า ที่แม่อู้นี่เพราะว่าบ้านแม่น่ะ คุณตาน่ะเจ้าเปิดเต้นรถเปิ่นจะใจบริการของต้าแม็กยางนี่ตลอดและเฮาก็จะใจบริการของเปิ่นตลอดเฮาก็เลยฮู้เนาะทุกคนเนาะ จะแล้วล่ะจะแล้วละอย่างน้อยเดี๋ยวเอารีเสิร์ชทำหลอกไปหายางอ่ะ จะได้ ยางใหม่มันตึงเหมาะแต่แม่ตึงใครได้เดี๋ยวก่อนจะรอเก็บสตังค์ก่อน ช่วยกันกดไลค์กดแชร์จิมเนอร์ถ้าถูกใจคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปพอมกำลาล้านเปิ่น ดอกบอกก็ปิดตุ้มอีกคำเดียว นี่เบอร์โทรโทรไปเลยสาขาเทิงทำอันกับเฟซเพจบุ๊กต้าแม็กยางเจ้า เจ้เปิ่นคอยบริการอยู่แล้วโอเคเนาะทุกคนเนาะคลิปหน้าเจอกันค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไม้มะ กะได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ